ไม่ต้องก้าวพยายามคุมไว้ เรื่อยๆช่วยแล้วครับพี่น้องขอเสียงดังๆที
นี่คือพี่น้องมวลมหาประชาชนชาวสงขลา เราเดินมาบอกงานครับเราเดินมาบอกงานพี่น้องเลิกไล่กันแล้วก็มาร่วมกับมวลมหาประชาชนได้ครับ ที่แปดครับ
ขอบคุณพี่น้องชาวสาเกตครับ นี่ครับมวลมหาประชาชนคนสงขลาครับออกมาเชิญชวนต่อเช้านะครับ8 โมงรอกันเวทีหน้าศาลากลางจังหวัดสงขลาขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่ง
ให้ผมบอกแล้ว ตราบใดที่เรามาเอ็กซ์ไซส์เดินออกกำลังกาย
ใจจริง พี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพครับ วันนี้พี่น้องส่วนนั้น เดินมาบอกงานบอบทักษิณ เราจะไม่เอาระบอบทักษิณอีกต่อไปแล้วพี่น้องครับ ดังนั้นพรุ่งนี้พี่น้องครับ พรุ่งนี้ เวลาที่8หัวเช้าพี่น้อง เรียนเชิญพี่น้องทุกท่าน ศาลากลาง พบกันที่หน้าศาลากลางจังหวัดสงขลา ถ้ามาไปทำอะไร
พี่น้องเด็กขับรถผ่านไปผ่านมาครับได้ยินเสียง